สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง เรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้เกี่ยวกับนักท่องโลกคู่ขนานปี สองพันยี่สิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีชายชาวสเปนคนหนึ่ง ได้โพสต์คลิปลงใน TikTok ชื่อ Account ของเขามีชื่อว่า ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว โดยเขาโพสต์คำอธิบายว่า ผมตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล โดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้คือวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ผมเป็นคนเดียวที่อยู่ในเมือง ชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าฮาเวล อาศัยอยู่ในวาเลนเซียประเทศสเปน ในคลิปของเขาไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง ห้างสรรพสินค้าหรือชายหาด ล้วนไม่มีเงาของคนอื่นอยู่เลยแม้แต่น้อย เขาบอกว่าหลังจากฟื้นขึ้นมาบนเตียงในโรงพยาบาล ก็พบว่าเวลาที่แสดงบนหน้าจอมือถือที่วางอยู่ข้างตัวตรงกับปี สองพันยี่สิบเจ็ด ความคิดเดียวที่ปรากฏขึ้นในหัวของเขาขณะนั้น ก็มีเพียง password ของแอป TikTok โชคดีที่มือถือเครื่องนี้ยังมีสัญญาณ Wi-Fi อยู่ เขาจึงใช้มันถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ลง ผลปรากฏว่าผู้คนที่มาคอมเมนต์ล้วนมาจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็เป็นไปตามคาดคือ ผู้ชมส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูคลิปของฮาเวลล้วนแต่ล้อเลียนถากถางเขา คอมเมนต์ที่มียอดไลค์สูงสุดก็โพสต์ว่าพวกคุณเชื่อไหม คนถัดไปก็คอมเมนต์ว่าใครจะไปเชื่อ แล้วยังมีคนเสริมต่ออีกว่านี่มันเรื่องลวงโลกทว่าฮาเวลยังคงโพสต์คลิปเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นทำให้ผู้คนค่อยๆตระหนักว่าความจริงมันน่าจะมีอะไรมากกว่าที่เห็น เมื่อฮาเวลโพสต์คลิปที่สองในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ โดยในคลิปนี้ฮาเวลโพสต์ว่าเขายังคงพยายามตามหาสถานที่ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่ แต่เริ่มจะหมดหวังแล้ว เขาเองไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกนานเท่าไหร่ อยากให้ทุกคนยื่นมือมาช่วยเหลือเขา ฮาเวลบอกว่าทุกอย่างที่นี่ราวกับหยุดชะงักอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ความทรงจำของเขาก็บอกว่านี่เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างกลับบอกว่าเขาอยู่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ทำให้ฮาเวลเชื่อว่าตัวเองน่าจะหลุดเข้าไปอยู่ในโลกคู่ขนานกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด และไม่รู้ว่าจะกลับออกไปได้ด้วยวิธีไหน ชาวเน็ตจึงเริ่ม request ให้เขาลองทำอะไรที่แปลกประหลาด เช่น บอกให้ฮาเวลไปที่สถานีรถไฟดู เพราะที่นั่นต้องมีผู้คนสัญจรไปมาทุกวันอยู่แล้ว ไม่มีทางที่จะรกร้างได้ ฮาเวลจึงไปที่สถานีรถไฟ พร้อมทั้งถ่ายคลิปให้ดู ชาวเน็ตบางคนก็บอกว่าคุณกล้าเข้าไปนอนในบ้านของคนอื่นไหม ฮาเวลก็ทำตามที่เขาบอก ชาวเน็ตอีกคนก็ท้าว่า ถ้าคุณไปที่สนามบิน ผมจะให้คุณ ห้าแสน ยูโร ประมาณ สิบแป ปดจุดเก้าหก ล้านบาท ฮาเวลก็ไปจริงๆ แต่ภายหลังชาวเน็ตคนนี้ได้ให้เงินเขาจริงหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้ได้ ในสนามบินก็ร้างไม่มีใครเลยสักคน แต่ยังคงเห็นหมายเลขเที่ยวบินบางส่วนได้ ทำไมเครื่องบินในโลกที่ไม่มีผู้คนจึงยังออกบินได้อีก ฮาเวลทำตามคำท้าของชาวเน็ตอย่างต่อเนื่อง เขายังไปที่ร้านอาหารที่ไม่มีผู้คน ไปโรงเรียนที่สิ่งของภายในทุกอย่างยังคงถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบ แต่ก็ยังคงไม่มีเงาของใครสักคนอยู่ดี ฮาเวลยังไปตรงสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของสเปน อย่างพระราชวังของมาควิส ซึ่งปกติจะเต็มไปด้วยผู้คน แต่วันนี้กลับไม่มีใครเลยสักคน ซึ่งเป็นสิ่งแปลกประหลาดมาก ยังรวมถึงสนามกีฬาเมสตันยาในวาเลนเซีย ซึ่งเป็นจุดที่คึกคักที่สุดของเมือง ตามปกติในช่วงเวลานี้ของวันไม่มีทางที่ร้างผู้คนได้ เนื่องจากคลิปที่ฮาเวลลงในแต่ละวันล้วนสั้นมาก จึงมีคนบอกว่าเขาใช้ภาพใน Google Street View มาตัดต่อเป็นคลิปสั้นๆหรือเปล่า แต่ข้อสันนิษฐานนี้ก็ถูกปัดตกไปอย่างรวดเร็ว เพราะในคลิปของฮาเวลไม่เพียงมีถนนหนทางที่ร้างผู้คน แต่ยังมีภาพของตัวเขาเองด้วย ชาวเน็ตบางคนจึงบอกว่าพวกเขาเริ่มเชื่อในสิ่งที่ฮาเวลพูดแล้ว ชาวเน็ตอีกคนก็บอกต่อว่าคลิปเหล่านี้น่าจะถ่ายไว้ตอนที่โรคโควิดกำลังระบาดทำให้ไม่มีผู้คน แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนเสริมว่าหรือคลิปเหล่านี้จะถ่ายตั้งแต่ หกถึงเจ็ด โมงเช้า ซึ่งในช่วงเวลานั้นผู้คนบนท้องถนนยังไม่มาก ต่อมาฮาเวลจึงออกไปที่กลางเมืองและถ่ายนาฬิกาของที่นั่น ซึ่งแสดงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที ซึ่งบรรยากาศก็ยังคงว่างเปล่า ไม่มีผู้คนอยู่ดี ต่อมาฮาเวลจึงไปที่โรงพยาบาล ซึ่งภายในก็ว่างเปล่าเหมือนกัน เพราะหากเป็นช่วงที่ล็อกดาวน์เพราะโควิด นั่นหมายความว่าต้องมีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก จึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่โรงพยาบาลจะร้างผู้คน อันดับต่อมาฮาเวลก็ทำตาม request ของชาวเน็ต โดยไปยังสวนสัตว์ในวาเลนเซีย ที่เขาสามารถเข้าออกได้ตามอำเภอใจ ทว่าในสวนสัตว์กลับไม่มีสัตว์อะไรเลย วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ฮาเวลก็ทำการทดสอบบางอย่างที่น่าสนใจ นั่นคือเขานำพวงกุญแจ สี่ อันไปวางไว้ตามตำแหน่งต่างๆในเมืองวาเลนเซีย และทำเครื่องหมายปักหมุดพิกัดที่เขาวางพวงกุญแจไว้ในคลิป โดยบอกว่าหากมีคนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พบพวงกุญแจนี้ นั่นก็หมายความว่ามีความเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับปี สองพันยี่สิบเจ็ด จริง ต่อมาก็มีชาวเน็ตโพสต์คลิปที่ตัวเองพบพวงกุญแจในพิกัดเดียวกัน แต่ในคลิปของฮาเวลกลับไม่มีเงาของใครเลย ทว่าคลิปที่ชาวเน็ตโพสต์กลับมีผู้คนพลุกพล่านเต็มไปหมดขณะเดียวกันก็มีคนตั้งข้อสงสัยว่าถ้าฮาเวลอยู่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด จริง เขาวางพวงกุญแจไว้ในช่วงเวลาอนาคต แล้วทำไมพวกเราซึ่งอยู่ในอดีตกลับสามารถหาพวงกุญแจนี้พบได้ แล้วถ้าฮาเวลสามารถส่งพวงกุญแจกลับมาในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ได้ แล้วทำไมไม่ส่งตัวเขาเองกลับมา วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ฮาเวลก็ทำตาม request ของชาวเน็ตอีกครั้ง ด้วยการถ่ายคลิปที่ตัวเองถามเวลากับ Alexa ระบบผู้ช่วยเสมือนของ Amazon ซึ่งระบบก็ตอบว่านี่เป็นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ฮาเวลเคยลองเปิดโทรทัศน์เพื่อดูว่ามีรายงานข่าวหรือรายการอะไรบ้าง แต่เขากลับพบว่าสัญญาณภาพทั้งหมดล้วนถูกรบกวน เมื่อเล่าถึงตรงนี้ เชื่อว่าหลายคนคงจะสงสัยไม่น้อย หากใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายปรากฏการณ์นี้ คลิปทั้งหมดของฮาเวลอาจจะถ่ายทำบนถนนธรรมดาทั่วไป จากนั้นค่อยใช้เทคนิคพิเศษเพื่อตัดต่อคนทั้งหมดออก ซึ่งหลายโปรแกรมก็สามารถทำได้ทว่าในวันที่ แปด พฤษภาคม วันที่ สิบ พฤษภาคม รวมถึงวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด พฤษภาคม ฮาเวลก็ทยอยลงคลิปที่ตัวเองขับรถบนถนน การจะลบภาพของผู้คนออกขณะที่มีการเคลื่อนไหวเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก หรือถ้าทำก็มักจะมีจุดที่ผิดสังเกตได้ง่าย แน่นอนว่าก็ไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ที่บางคนอาจจะมีเทคนิคพิเศษของตัวเอง แต่ในคลิปของฮาเวลเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนั้น เขาถ่ายทำในช่วงเวลากลางคืน นอกเสียจากว่าบนถนนมีรถเพียงคันเดียวจริงๆ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะตัดต่อเพื่อหลบแสงไฟของรถคันอื่นออกไป ต่อมาฮาเวลก็ยังได้ทำตาม request ของชาวเน็ตด้วยการเข้าไปที่ห้องล็อกเกอร์ วี ไอ พี ของสนามกีฬาเมสตันยาเพื่อเปลี่ยนเป็นชุดนักฟุตบอลก่อนจะลงไปในสนามฮาเวลยังได้เข้าไปข้างในของสถานีดับเพลิงและรถดับเพลิงอีกด้วย จากคลิปทั้งหมดสิ่งที่ทำให้ผู้คนตกตะลึงมากที่สุดก็คือเขายังเข้าไปในสถานีตำรวจซึ่งไม่มีใครเลยสักคนก่อนจะขับรถตำรวจออกมาด้วย วันที่ สิบห้า มิถุนายนฮาเวลก็ลองเข้าไปที่สถานีตำรวจอีกแห่งที่ใหญ่กว่าเดิมทว่าในคลิปเมื่อฮาเวลเดินผ่านประตูสถานีตำรวจเข้าไปภาพก็หยุดชะงักลง ชาวเน็ตจึงคอมเมนต์ว่าดูสิคุณเข้าไปไม่ได้หรอกทว่าคลิปถัดไปของเขากลับทำให้ทุกคนช็อกไปตามๆกัน หลังจากฮาเวลเข้าไปในสถานีตำรวจแล้ว เขาก็ถ่ายข้อมูลการสอบสวนคดีที่เขียนไว้บนกำแพงออกมาโชว์ ซึ่งตามปกติแล้วข้อมูลเหล่านี้ล้วนเป็นความลับที่ไม่อนุญาตให้มีการบันทึกภาพ สุดท้ายแล้วฮาเวลก็ขึ้นไปนั่งบนรถคันหนึ่งของสถานีตำรวจแห่งนี้ ในตอนนี้เองผู้คนจึงคอมเมนต์ว่าพวกเขาเริ่มเชื่อในสิ่งที่ฮาเวลบอกแล้ว มีชาวเน็ตคนหนึ่งบอกว่าบ้านของเขาอยู่ใกล้ๆกับสถานีตำรวจแห่งนี้ จึงสามารถยืนยันได้ว่าที่นี่มีคนอยู่ตลอดเวลาจริงๆ การที่ฮาเวลบุกเข้าไปได้เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเลยจริงๆ ในคลิปของวันที่ สี่ เมษายน ฮาเวลก็ได้เข้าไปเอา iPhone เครื่องหนึ่งออกมาจากช็อปของ Apple ในวันที่ เก้า มิถุนายน เขาได้เข้าไปในร้านจิวเวลรี่แล้วก็ถือเพชรกับทองแท่งออกมาด้วยมือของตัวเอง คลิปล่าสุดในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ฮาเวลก็เข้าไปที่ร้านขายเสื้อผ้าเพื่อเปลี่ยนชุดใหม่ ทว่าตอนที่ออกมาเนื่องจากไม่ได้จ่ายเงิน สัญญาณการขโมยที่ประตูจึงดังไม่ยอมหยุด เขาพยายามทำตามสิ่งที่ชาวเน็ต request มาแทบจะทั้งหมด เพื่อพิสูจน์ว่าเขาอยู่ในโลกคู่ขนานของปี สองพันยี่สิบเจ็ด จริงๆ ในคลิปของเขา ฮาเวล ยังพยายามตรวจสอบว่าตัวเองได้ข้ามเวลาไปแล้วจริงหรือเปล่า โดยได้เดินทางไปยังสถาบันฟิสิกส์ ไอ เอฟ ไอ ซี แห่งมหาวิทยาลัยวาเลนเซีย ซึ่งกำลังวิจัยเครื่องชนอนุภาครุ่นใหม่ ซึ่งเขาค้นพบข้อมูลการวิจัยบางส่วนที่ทำให้เชื่อว่าตัวเองน่าจะเข้าร่วมการทดลองเกี่ยวกับจักรวาลคู่ขนาน เขายังค้นพบด้วยว่าหมายเลขการทดสอบของตัวเองคือ เจ อี เอส พี แปดแปดสองเจ็ด ฮาเวลบอกว่าเบื้องต้นเขาสามารถยืนยันได้ว่าระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับปี สองพันยี่สิบเจ็ด มีความเชื่อมโยงบางอย่างอยู่จริง ผู้คนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามารถค้นพบสิ่งที่เขาวางทิ้งไว้ตามจุดต่างๆของเมืองได้ ยกตัวอย่างเช่น พวงกุญแจเหล่านั้นแต่กลับไม่มีใครสามารถมองเห็นเขาได้เลย ตัวเขาเองก็มองไม่เห็นคนอื่นเหมือนกัน วันที่ ห้า สิงหาคม ปี สองพันสิบหก สำนักข่าว Daily Mail ของอังกฤษเคยรายงานว่าบรรดานักฟิสิกส์แห่งมหาวิทยาลัยวาเลนเซียของสเปน ได้นำเสนอทฤษฎีใหม่เกี่ยวกับหลุมดำ โดยบอกว่าหลุมดำเป็นวัตถุฟากฟ้าที่แปลกประหลาดมากในจักรวาล เพราะมีพลังมหาศาลในการบิดกาลอวกาศโดยรอบได้ ทำให้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ตกเข้าไปข้างในหลุมดำจะไม่สามารถกลับออกมาได้ รวมทั้งแสง และด้วยเหตุนี้เองเราจึงไม่สามารถมองเห็นหลุมดำได้ นักดาราศาสตร์เรียกพื้นที่ด้านนอกของหลุมดำว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ ผู้สังเกตการณ์ในขอบฟ้าเหตุการณ์ไม่สามารถมองเห็นข้อมูลภายในหลุมดำได้ หากวัตถุเข้าใกล้หลุมดำมากเกินไป ก็อาจจะถูกกลืนหายไป ทำให้สิ่งนั้นหายวับไปจากจักรวาล และบรรดาผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันฟิสิกส์แห่งมหาวิทยาลัยวาเลนเซียต่างกล่าวว่าในศูนย์กลางของหลุมดำอาจจะมีประตูหรือรูหนอนที่สามารถทะลุไปยังเวลาหรือพื้นที่อื่นได้ หรือหมายความว่าในหลุมดำมีประตูไปสู่จักรวาลอื่นนั่นเอง แม้สมมติฐานนี้จะยังไม่ได้รับการยืนยันในปัจจุบัน แต่เมื่อพิจารณาจากคลิปของฮาเวลก็ทำให้ผู้คนต่างรู้สึกขนหัวลุกท้ายที่สุดแล้ว ผลการวิจัยล่าสุดไม่ว่าจะเป็นของสถาบันวิจัยชั้นสูง รัฐบาลหรือกองทัพย่อมไม่ถูกนำมาเปิดเผยสู่สาธารณชน ทว่าในคลิปของฮาเวลก็ยังมีข้อสงสัยที่ผู้คนยังไม่เข้าใจอยู่อีกหลายจุด อันดับแรกคือเขามีกุญแจของสถานที่ต่างๆเหล่านั้นได้อย่างไร ทำไมเขาสามารถเข้าออกห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า วี ไอ พี ของสนามฟุตบอลชื่อดังได้ตามอำเภอใจ และยังมีทั้งกุญแจประตูสถานีและกุญแจรถตำรวจอีกด้วย วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ฮาเวลยังได้ถ่ายคลิปที่พยายามอธิบายว่าเขาพบกุญแจเหล่านี้โดยบังเอิญในตัวอาคาร ทว่าสถานที่ตั้งมากมายหลายแห่ง ทำไมเขาจึงสามารถพบกุญแจโดยบังเอิญได้แทบทุกครั้ง บรรดาชาวเน็ตที่ไม่เชื่อฮาเวลจึงตั้งสมมติฐานว่าเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะเป็นตำรวจสายตรวจในช่วงโควิดระบาด ทำให้สามารถเข้าออกสถานที่ต่างๆ รวมถึงสถานีตำรวจได้ นอกจากนี้ในคลิปต่างๆของฮาเวลแม้จะมีการถ่ายภาพของตัวเองบ้างแต่ทุกคลิปก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของเขาเลยเขาบอกว่าสาเหตุที่ไม่ยอมเปิดเผยหน้าตาก็เพราะกลัวว่าจะทำให้ตัวเองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รู้สึกหวาดกลัวทว่าแม้จะไม่มีการเปิดเผยหน้าตาในคลิปแต่ก็มีหลายครั้งที่สามารถมองเห็นมือของเขาได้และไม่รู้ว่าเป็นเพราะมุมกล้องหรือแสงตามที่ต่างๆทำให้ลักษณะของมือที่เห็นในแต่ละคลิปดูแล้วไม่ค่อยจะเหมือนกันบางครั้งก็เห็นได้ชัดว่าเขามีขนที่ดกหนาตรงหลังมือแต่บางครั้งก็ไม่มีหรือว่าฮาเวลชอบโกนขนที่มือของตัวเองเป็นกิจวัตรหรือนั่นจะหมายความว่าบางคลิปฮาเวลไม่ได้ถ่ายด้วยตัวของเขาเองแต่ขอร้องให้เจ้าหน้าที่ซึ่งสามารถเข้าออกตามสถานที่ต่างๆได้ช่วยถ่ายให้สุดท้ายแล้วจุดสำคัญที่ไม่มีใครเข้าใจก็คือแม้ในคลิปจะไม่เห็นผู้คนเลยแม้แต่เงาแต่กลับเห็นร่องรอยการใช้ชีวิตของมนุษย์ในคลิปแรกของฮาเวลซึ่งเขาถ่ายที่บริเวณชายหาดเราได้เห็นรอยเท้าคนจำนวนมากตั้งแต่คลิปแรกที่เขาโพสต์ไม่ว่าฮาเวลจะไปที่ไหนทุกที่ล้วนสะอาดสะอ้านไม่มีฝุ่นเลยแม้แต่น้อยหากไม่มีผู้คนอาศัยอยู่แล้วจริงๆสถานที่เหล่านั้นก็ไม่น่าจะสะอาดได้ถึงขนาดนี้ความจริงแล้วสาเหตุที่ทำให้การข้ามมิติของฮาเวลกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกอินเทอร์เน็ตยังมีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนักแสดงและนักเขียนบทชื่อดังชาวสเปนเดเมียนโมราเฮอร์มันได้ท้าให้ฮาเวลทำภารกิจบางอย่างกับเขาโดยเดเมียนบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในแฟนคลับของฮาเวลจึงอยากให้ช่วยพิสูจน์ว่าฮาเวลข้ามมิติได้จริงหรือเปล่าเขาจึงนำหนังสือใหม่ของตัวเองไปซ่อนไว้ในสตูดิโอพร้อมทั้งโพสต์ TikTok ท้าว่าหากฮาเวลสามารถเชื่อมโยงระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้จริงก็ขอให้เขาเข้ามาหยิบหนังสือเล่มนี้ที่สตูดิโอออกไปวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมฮาเวลก็โพสต์คลิปที่ตัวเองเข้ามาที่สตูดิโอและหยิบหนังสือกลับออกไปได้ซึ่งในคลิปของเขาก็ไม่มีใครอยู่เลยจริงๆแม้แต่เพียงคนเดียววันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม เดเมียนก็โพสต์คลิปยืนยันว่ามีผู้คนเข้าออกสตูดิโอพลุกพล่านทุกวัน และเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีคนแม้แต่จะเป็นช่วงกลางดึกก็ยังคงมีการบันทึกภาพวงจรปิดไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชาวเน็ตหลายคนต่างก็ตะลึงกับผลการพิสูจน์นี้ และยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือในตัวฮาเวล แน่นอนว่ายังมีบางคนที่บอกว่าการพิสูจน์นี้แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ฮาเวลทำล้วนเป็นเรื่องลวงโลก นั่นเพราะเขาได้รับการสนับสนุนจากสถานีโทรทัศน์ในสเปนและนักแสดงชื่อดังของประเทศ บางทีพวกเขาอาจจะกำลังทำโปรเจกต์ทางการตลาดขนาดใหญ่อยู่ก็ได้ ภายหลังเดเมียนวิเคราะห์ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดได้แสดงให้เห็นว่ามีภาพเงาตะคุ่มลึกลับที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายคน เขาจึงสันนิษฐานว่าฮาเวลอาจจะเข้ามาในสตูดิโอจากมิติอื่น นอกจากนั้นประตูของสตูดิโอก็เปิดออกได้เอง เรื่องราวของฮาเวลยังคงเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ เขายังคงอัพคลิปการใช้ชีวิตตามลำพังในปี สองพั พันยี่สิบเจ็ด ลงใน TikTok อย่างต่อเนื่อง เขาเป็นนักท่องโลกคู่ขนานจริงหรือเปล่า ยังเร็วเกินไปที่จะสรุปได้ในตอนนี้ หากเขามาจากโลกคู่ขนานในปี สองพันยี่สิบเจ็ด จริงๆ มันได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วหรือไม่ว่า วิทยาการของเราในปัจจุบันสามารถค้นพบช่องทางเชื่อมต่อจักรวาลคู่ขนานได้แล้วจริงๆทว่าแม้สุดท้ายแล้วฮาเวลจะถูกเปิดโปงว่าทุกอย่างที่ทำล้วนเป็นเรื่องลวงโลก ฉันเองก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำก็เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ดิฉันจะติดตามเรื่องราวนี้ต่อไป หากมีความคืบหน้าใหม่ๆ จะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนทราบต่อไป เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ